เขต2จังหวัดปากช่อง
สองครับ
รับแจ้งเหตุชายสติไม่ดีก่อไฟสร้างความเดือดร้อนรำคาญถนนกระจาดไส้แตก
สองทราบ วันที่ 5 ตรวจสอบ
สองทราบ
พี่เขาแจ้งไปเนี่ยจุดไฟควันเข้าบ้านเขา เออเดี๋ยวเอามาดับนะ เอามาดับนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้บ้านไหม้อะไรเขาควันมันเข้าบ้านเขาเขานอนไม่ได้นะครับ เออเดี๋ยวเอาน้ำมาดับให้เรียบร้อยนะ เออ ทีหลังอย่าจุดเด้อทีหลังอย่าจุดเด้อเออให้เอาไปทิ้งขยะให้เรียบร้อย เอาน้ำมาดับเด้อต่อไปให้เรียบร้อยนะ เอาน้ำดับให้เรียบร้อยห้ามจุดต่อไปอะ ช่องเขต2กรณีตรวจสอบ 191 ไฟจุดไฟควันรบกวนชาวบ้านแจ้งให้ว14ให้ดับเสร็จเชื่อฟังเขต2 ว14